สวัสดีครับผม Jumbo Lamduan ลติโก้นะครับ พบกับ channel นักเกษตรโนตรีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ วิธีทำการเกษตรแบบง่ายมากเลย ปลูกแบบไม่ต้องปลูก ปลูกแต่ไม่ต้องปลูก ก็คือปล่อยไปตามธรรมชาติ นะฮะ ธรรมชาติมายังไง ปล่อยไปแบบนั้น แล้วก็ไปเก็บเกี่ยวเอาว่า มันมีอะไรขึ้นมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูครับว่า ในพื้นที่ ที่ปลอดจากสารเคมีเนี่ยมันมีอะไรขึ้นบ้าง อันนี้เป็นแปลงที่ปลูก โหระพา แต่ที่ไม่ได้ปลูกคือนี่ฮะข้างๆแปลงโหระพา ไม่ได้ปลูก มีอะไรขึ้นมาบ้าง ถ้าโดยทั่วไปเราก็จะ ถางหมดเลย นะครับแต่เราไม่ได้เอาไปทิ้งนะ เราไปทำปุ๋ยนะครับหญ้าทุกต้นที่นี่ เราเอาไปทำปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็ไปหมักกับเชื้อไทโคโนมาด้วยอันนี้ผมคิดมาเลยว่าต้องแบบนี้ละ คือไปหมักกับเชื้อไทโคโนมาแล้วก็เอากลับมาใส่ในแปลงเรา ให้มันย่อยสลายด้วยไทโคโนมาแล้วก็ซึมผ่านลงไปในดินให้กับเป็นแร่ธาตุให้กับพืช แต่นี้มาดูครับ ก่อนที่เราจะ ถางทั้งหมดเนี่ยไปรวมกันเนี่ย เราต้องมาคัดแยกก่อน นะ ผมจะพูดภาษาอังกฤษไปด้วย ภาษาไทยไปด้วย นะ ให้เพื่อให้คุ้นชินเพราะว่าเวลาเราไปอ่าน เอกสารทางด้าน ชีววิทยาเนี่ยมันจะมีภาษาอังกฤษด้วย เราต้อง identify ครับ identify ก็คือการ แยกนะครับว่าอะไรคืออะไร ตอนนี้สิ่งที่ผมเห็น อันนี้คือ ผักเบี้ยนะครับ เบี้ยผักเบี้ยเบี้ยหินผักเบี้ยหินอันนี้กินได้อันนี้กินได้นะฮะ อันนี้ นี่ครับ ผักขมหิน นะครับหรือภาษาอังกฤษ เรียกว่า spiderling ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Boerhavia erecta เป็น Boerhavia เนี่ยเป็นสกุลที่หลากหลายนะครับ และญาติของเขาคือ Boerhavia diffusa เนี่ยเป็น ยาสามัญประจำบ้านหรือเป็นยาสมุนไพรสามัญประจำบ้านของ อินเดียแอฟริกาแล้วก็อเมริกากลาง ตัวนี้นี่แพร่กระจายมาจาก เม็กซิโกนะครับอเมริกากลาง นะแล้วก็ใน พื้นที่ที่เป็น เขต โซน เส้นศูนย์สูตรนะเส้นศูนย์สูตรหรือ equilibrium เนี่ยนะฮะจะพบ ไอ ผมเรียกชื่อวิทยาศาสตร์ไปเลยแล้วกันนะ Boerhavia erecta เนี่ยนะครับเยอะ นะฮะ diffusa ก็เยอะนะฮะขึ้นอยู่พื้นที่มันแยกกันที่ตรงนี้ฮะดอกนะครับดอกถ้าเป็น erecta เนี่ยจะเป็นสีขาวต้องไกลๆมันถึงจะโฟกัสเนาะ นะสีขาวแต่ถ้าเป็น diffusa จะเป็นสีชมพู นี่แยกแค่ตรงนี้เองนะครับ ส่วนสรรพคุณ อันนี้ดีมาก ปลูกแบบไม่ต้องปลูกคือผมไม่ได้ปลูกมันขึ้นเองคือโอ้โห มันผมถอนทิ้งทุกวันเลยอะ จนกระทั่งผมมาค้นพบว่าเอ้ยนี่มันสมุนไพรชั้นเลิศนี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ถอนขึ้นมาเลยทั้งต้นนะฮะถอนง่ายเป็นวัชพืช เป็นสมุนไพรดีกว่าอย่าเรียกวัชพืชเลยเป็นสมุนไพรที่ถอนง่ายมากนี่ ตึก มีรากด้วยนะฮะ รากนี่เขาก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้เนี่ยทั้งต้นทั้งใบรากเนี่ยทุกอย่างเนี่ยดีหมดเลยนะ มีสาร เคมีนะครับ chemical compound เนี่ยเยอะมากนะครับ เอาไปใช้ได้หลากหลายนะครับ รักษาได้หลายโรคนะ มี งานวิจัยนะครับมากมายที่เกี่ยวกับ Boerhavia diffusa นะครับแล้วก็ erecta แต่ diffusa นี่จะได้รับการ วิจัยเยอะหน่อยเพราะว่ามัน คนอินเดียเขาไปใช้เยอะคนอินเดียเขาเรียกว่าถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษผมจำชื่อไม่ได้ พูซาวาน่าหรืออะไรสักอย่างนะพูซาวาน่าแล้วแปลภาษาอังกฤษก็คือ renew the body renew the body คือการ refresh ตัวเอง set up ตัวเองคือเหมือนกับว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็กลับมาเป็นปกติได้ ผมอ่านงานวิจัยตัวนี้เยอะมากนะครับแล้วก็พบว่ามันมีประโยชน์คุณค่า ทางสมุนไพรสูงมากนะฮะ เอาไปใช้ทำอะไร นะครับลดน้ำตาลในเลือดลดความดัน ลดไขมันในเส้นเลือด ซ่อมแซมไตแล้วก็ซ่อมแซม ตับอ่อนนะครับคือระบบที่ผมเป็นเลยก็คือพวกเบาหวานความดันนะครับโรคหัวใจไตรกลีเซอไรด์อะไรพวกนี้ ตัวนี้สามารถช่วยได้นะครับเป็น inflammation factor นะครับ ที่สามารถ ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียแล้วก็เชื้อจุลินทรีย์ได้ดีนะครับ เวลาท้องเสียหรืออะไรพวกนี้ก็กินอันนี้ได้นะครับแก้ปวดท้อง นะแล้วก็ยังมีอะไรเยอะแยะมีสาร antioxidant นะครับ antioxidant ก็คือสารที่ป้องกันโรคมะเร็งต่างๆนะครับผมกินส่วนรากผมลองกินส่วนใบแล้วมันมีกลิ่นแบบ แบบหญ้านั่นแหละนะฮะแบบหญ้าแบบผักเบี้ยแบบอะไรเงี้ย นะมันขึ้นด้วยกันเนาะเนี่ยมันขึ้นมาด้วยกัน ในส่วนรากเนี่ยมันจะสะสมสารเคมีตัวดีๆไว้เยอะนะครับตัวดีๆไว้เยอะผมก็จะกินส่วนรากเอามาตากแห้งนะครับทำเป็นชาดื่มทุกวันนะครับ ตัวนี้ที่ดื่มเพราะว่า ซ่อมแซมไตด้วยนะฮะ อ่านงานวิจัยแล้วเนี่ย ปรากฏว่า สัตว์ที่ทดลองก็คือหนูแหละนะครับปกติเลยใช้หนูก็คือตัวแทนของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หนูที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไตเนี่ยนะครับเนื้อเยื่อไตเนี่ยกลับฟื้นฟูมาได้ดีนะครับแล้วก็เส้นเลือดในไตเนี่ยกลับมา เนื้อเยื่อในไตกลับมาได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไตเป็นอวัยวะที่ฟื้นฟูยากที่สุดแล้วก็มีโอกาสที่จะถูกทำลายมากที่สุดนะครับเพราะว่าต้องกรองของเสียตัวนี้เป็นยา ระบายด้วยนะครับขับปัสสาวะได้ นะครับคล้ายๆกับหญ้าหนวดแมวลองกินดูแล้วก็ จะฉี่บ่อยหน่อยนะครับจะฉี่บ่อยหน่อยเพราะฉะนั้นก็ อยู่บ้านนะครับถ้ากินอยู่บ้านนี่โอเคเลยนะครับเหมาะสำหรับวัยพักผ่อนอย่างเรา นะเนี่ยคือไม่ได้ปลูกมันขึ้นเองนะขึ้นเองแต่ก็มีราคาค่างวดนะครับอันนี้มีราคาค่างวดอยู่นะฮะ ถ้าเจอ ใครมี ก็อย่าถอนทิ้งนะครับเอามาใช้ประโยชน์ได้ นะยังมีประโยชน์เยอะเลยถ้าไปลองไปอ่านดูนะครับในเอกสารทางวิชาการใน การศึกษาทางด้านสมุนไพร เวชศาสตร์นะครับสมุนไพรเวชศาสตร์ต่างๆเนี่ยได้พูดถึงไอตัว spiderling หรือ Boerhavia diffusa หรือ Boerhavia erecta เนี่ยไว้เยอะมากตัวนี้เป็น erecta นะครับที่ผมมีนี่เป็น erecta นะครับผมจะปลูกไว้เยอะๆนะครับแล้วก็ยังมี ปืนนกไส้นะครับปืนนกไส้นี่กำลังขยายพันธุ์อยู่ อันนั้นก็จะเป็นตัว <laughs> เดี๋ยวนะสารต่อต้าน จุลินทรีย์นะครับที่ดี นะเนี่ยไม่ต้องปลูกเลย เจ๋งมาก เดี๋ยวจะเก็บไป ทำชาครับ เพียงแค่เรา ใช้เวลาสักนิดนะครับเกี่ยวกับการศึกษาทางระบบนิเวศวิทยาชีววิทยาเนี่ย เราก็จะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆประโยชน์คุณค่าของ พืชพันธุ์ต่างๆมากมายบางทีเราไปถอนทิ้งเราก็ไม่รู้เราคิดว่าเป็นหญ้าเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ จริงๆแล้วมันมีประโยชน์กับชีวิตมนุษย์มาก นะครับนี่คือประโยชน์ของการทำเกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ สูงนะครับสูงมีคุณค่าแล้วก็ สร้างมูลค่าได้สูง อย่างอันนี้นี่ ผมก็เอามาจำหน่ายอยู่ในเก็บรักฟาร์มนะครับเก็บรักฟาร์ม เป็นลักษณะของ ชิ้นส่วนพืชนะครับ เราไม่ได้เคลมเป็นยานะครับแต่ว่าเป็น ส่งเสริมสุขภาพแล้วกันนะไม่ได้กินเพื่อรักษาแต่ว่ากินเพื่อส่งเสริมสุขภาพ คนที่มีปัญหาเรื่องไต ในระยะ รุนแรงเนี่ยไม่แนะนำควรจะปรึกษาแพทย์แต่ถ้า อย่างผมนี่อาจจะยังไม่รุนแรงมากนะฮะ ก็จะกินไว้เพื่อที่จะบำรุงเพื่อที่จะซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอไปของร่างกายที่เราใช้อายุเรา40กว่าแล้ว เราก็ต้องมาดูแลอะไรพวกนี้แล้วก็มันเป็นอะไรที่มันง่ายๆไม่ยากอะไรนะครับแค่เอาไปต้มน้ำแล้วก็กิน แล้วก็ไม่ได้มีราคาแพงจนเกินไปที่เราจะหาซื้อนะครับก็อันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับเก็บรักฟาร์มนะครับกับรายการนักเกษตรดนตรีนะฮะ Boerhavia erecta ครับ วันนี้ก็เก็บได้พอสมควรครับ เอาไป ล้างนะครับตัดรากล้างแล้วก็ ตากแห้ง นะฮะ ทำเป็นชานะครับเป็นเขาเรียกว่า Boerhavia erecta root tea นะฮะ Boerhavia erecta root tea นะฮะ ก็ เป็น ควรจะมีติดบ้านไว้นะครับ ถึงจะไม่ได้กินเป็นประจำ แต่ถ้าสมมุติว่ามีอาการท้องเสีย หรือ หืดหอบ นะครับ ก็จะช่วยบรรเทาได้นะครับ อาจจะปัสสาวะไม่ออก อะไรอย่างเงี้ย ก็ มีเอาไว้ครับ ดีกว่าไม่มี